ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดงานในวาระพิเศษ ของวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะซึ่งถือว่าเป็นสำคัญอย่างยิ่ง ผมได้รับเกียรติให้มายืนณที่แห่งนี้เพื่อแสดงจุดยืน ในการสร้างรัฐสภาไทย ให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ต้นแบบและร่วม เป็นส่วนหนึ่งของก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่สังคมที่เอาใจใส่สุขภาพและห่วงใยในอนาคตของลูกหลานเรา
จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกพบว่าแต่ละปีทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากบุหรี่เฉลี่ยปีละ แปด ล้านคน ในจำนวนนี้พบว่ามีประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ที่เสียชีวิตจากการรับควันบุหรี่มือสอง แต่สำหรับในประเทศไทยพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากควันบุหรี่มือสองสูงถึงปีละ สองหมื่นหกร้อยแปดสิบแปด ราย เมื่อคำนวณภาระโรคจากการได้รับควันบุหรี่มือสอง โดยพิจารณาจากค่าความสูญเสียปีสุขภาวะหรือจำนวนปีที่เสียไปเพราะสุขภาพไม่ดี พิการหรือเสียชีวิตก่อนวัย พบว่าการได้รับควันบุหรี่มือสองทำให้คนไทยสูญเสียปีสุขภาวะถึง ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน ปีต่อปี
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ท่านผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ทุกๆท่านที่มาร่วมกันในที่นี้ที่จะมาช่วยกัน ทำยังไงที่จะให้ประเทศไทย คงจะไร้ควันไม่ได้แต่ประเทศไทยมีควันน้อยลง โดยโดยเริ่มต้นจากสภาของเราที่จะเป็นสภาสีเขียว เป็นสภาไร้ควัน ซึ่งพวกเราก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรามีท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอบพระคุณครับ